เกิดอะไรขึ้น อยู่ดีๆ ดู๋ สัญญาก็โพสต์ฟาดลอยๆแบบนี้ ขาเผือกมุงกันด่วนๆ สำหรับดราม่าล่าสุดในวงการบันเทิง พิธีกรดังดู๋ สัญญาคุณากร ออกมาฟาดลอยๆผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวของตัวเอง หลายคนก็พากันงงมากเขาไปเจออะไรมา ทำให้โกรธได้เพียงนี้ ดูเขียนข้อความว่าเป็นคนไม่มีเรื่องกับใคร แต่ทำไมผมมีความรู้สึกว่าประโยคที่ได้ยินจากเรื่องนี้มันตรงกับความรู้สึกว่าคุณอย่ามาหาเรื่องกับโรงเรียนของผมเลย คุณไม่เคยรับรู้ถึงเกียรติภูมิของโรงเรียน ความอดทน ความเสียสละ ความภาคภูมิใจก็เป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนที่จะสร้างเยาวชน ที่มีเกียรติ มีรากเหง้า มีกำลังสติปัญญา แล้วก็มีความเป็นมนุษย์ ทั้งหมดต้องถูกหล่อล้อม โดยหลากหลายช่องทางหลายกิจกรรม มีทั้งยาก ง่าย เหน็ดเหนื่อย แล้วก็ลำบาก โปรดรับรู้ว่านักเรียนสวนกุหลาบจะรักษาความถูกต้องจากการแอบแฝงผลใดๆ และจะรักษาเกียรติของโรงเรียนเสมอไป #ผมคือนักเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย งานนี้ทำเอาหลายคนก็มาเม้นรัวๆ เพื่อให้กำลังใจแล้วก็ปลอบใจดู ดิฉันภูมิใจในความที่เป็นแม่ที่มีลูกชายเป็น OSK 138 ค่ะ ขอบคุณคุณสัญญาที่กล้าออกมาพูดแทนความในใจของเราเลือดและหัวใจสีชมพูฟ้านะคะ สุดยอดค่ะพี่ดู จากใจน้องสาวของชาวสวนกุหลาบ พี่สาวของชาวกรุงเทพคริสเตียน น้าสาวของชาวอัสสัมชัญ เกือบครบแล้วพี่ ขอบคุณมากครับ ที่เป็นอีกหนึ่งเสียงของสุภาพบุรุษสวนกุหลาบ ปังมากพ่อ ขอบคุณค่า เป็นต้น